สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับไข่ดาวเล่าหวยนะคะ ที่ช่องเลขมงคลนะคะ วันนี้นะคะไข่ดาวมีไฮไลท์เด็ดๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูของเจ้านี้เจ้าแรกนะคะ เเป็นหวยซองนะคะของเลขแสนเฮงนะคะงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ให้ชุดข้อมูลหลักสิบ สองตัวนะคะ สี่ห้า กับ เจ็ดห้า นะคะ ที่เน้นนะคะ ชุดสองตัวนะคะ สี่สอง สี่สาม สี่แปด เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสอง นะคะสำหรับ ชุดคู่สามตัวนะคะ หกสี่สอง กับ หกเจ็ดสอง นะคะ ค่ะแล้วก็ข้อมูลหลักสิบนะคะให้ แปดศูนย์ กับ สองศูนย์ นะคะจะเป็นคู่ชุดสองตัวนะคะ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดห้า สองห้า สองเจ็ด สองหนึ่ง นะคะค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางของเลขเลขแสนเฮงนะคะต่อมานะคะ ใครที่ติดตามเจ้านี้อยู่นะคะของคำชะโนดนะคะงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ของหวยคำชะโนดนะคะ ให้เด่นสี่ นะคะเด่นสี่กับหกนะคะสี่ หกนะคะจับชุดคู่สองตัวนะคะ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สี่ศูนย์ หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด นะคะที่เน้นนะคะในวงกลม สี่หนึ่ง สี่ห้า หกเจ็ด และ หกแปด นะคะ จับชุดคู่สามตัวนะคะได้แก่เลข เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่ห้า หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปด นะคะสำหรับ เลขตามนะคะชุดเลขตามสองกับเก้านะคะ เลขสองเก้านะคะจับคู่ชุดสองตัวนะคะได้แก่ สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองแปด สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า แปดเก้า นะคะที่เน้นนะคะ สองสี่ สองห้า สี่เก้า และ ห้าเก้า นะคะ ค่ะใครที่ติดตามเจ้านี้อยู่นะคะหวยคำชะโนดนะคะแคปเจอร์หน้าจอเก็บข้อมูลนะคะตัวเลขไว้พิจารณา กับเจ้าอื่นๆก่อนก็ได้นะคะถ้าใคร ยังไม่ชอบตัวเลขนี้ก็ผ่านก่อนนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของ อาจารย์โกยบ้านไร่นะคะของเจ้านี้ก็สถิติดีต่อเนื่องนะคะ ของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะให้บนนะคะ เด่นบนแปดกับหกนะคะจะเป็น คู่ชุดสองตัวนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า นะคะที่เน้นสองตัวนะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง หกหนึ่ง หกสอง นะคะแล้วก็ ชุดคู่บนนะคะ เต็งโต๊ดนะคะสามตัวบนสามตัวบนเต็งโต๊ดนะคะสี่แปดหนึ่งกับแปดหกหนึ่งนะคะ สำหรับชุดล่างนะคะเด่นล่างแปดกับเก้านะคะ จับชุดคู่สองตัวนะคะแปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะคะค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นหวยซองนะคะหวยแปดสิบนะคะงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสามนะคะ ของเจ้านี้ให้เด่นสี่กับหกนะคะเน้นสี่นะคะ จับชุดคู่สองตัวนะคะได้แก่สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่ศูนย์ หกห้า หกเจ็ด หกแปด และสี่หกนะคะ สำหรับจับชุดคู่สามตัวนะคะเก้าสี่ห้ากับหนึ่งหกแปด ค่ะ แล้วก็ ให้เด่น สองกับเก้านะคะชุดล่าง สองกับเก้านะคะเป็นเลขล่างนะคะเน้นสองเนาะจับเป็นคู่ชุดสองตัวนะคะสองสี่ สองห้า สองหก สองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้านะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของหวยแปดศูนย์นะคะ ค่ะต่อมานะคะเจ้านี้ก็เป็นหวยซองเหมือนกันนะคะ ดังไม่แพ้กันเลยนะคะของม้าสีหมอก วี ไอ พี นะคะ ได้เลขมาแล้วนะคะของวันที่สามสิบงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสามม้าสีหมอก วี ไอ พี ให้เด่นสามรองสี่นะคะชุดสองตัวบนล่างนะคะจับคู่ชุดมานะคะได้แก่สอง อ่า สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะคะหกสามหนึ่ง หนึ่งสามสี่ เจ็ดสามห้า แปดสามเจ็ด แปดสี่หนึ่ง ศูนย์สี่สาม สองสี่หก เก้าสี่เจ็ด นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของมาซีหมอถ้าใครชอบเจ้านี้อยู่ติดตามเจ้านี้อยู่ก็ capture หน้าจอเก็บข้อมูลตัวเลขกันเอาไว้นะคะ ถ้าใครยังไม่ชอบก็ผ่านก่อนได้เนาะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะหวยสองตำราเรียงเบอร์นะคะของงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสาม ตำราเรียงเบอร์นะคะให้เด่นหนึ่งกับสามนะคะ คู่เงินจับชุดคู่สองตัวนะคะได้แก่หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สาม สอง สาม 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 หก สาม เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า แปด สอง แปด สาม แปด หก แปด เก้านะคะ แล้วก็ จับชุดโต๊ดนะคะสามตัวนะคะ ได้แก่สาม หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด สาม หก แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ แปด สอง และ ห้า แปด หก นะคะค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางของตำราเรียงเบอร์เนาะ ค่ะและต่อมานะคะ ของเจ้านี้ยุคทับทิมทองแรงรวยนะคะงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะได้มาแล้วนะคะ ให้เลขเด่นนะคะ หก เก้า สี่ สอง และ สาม นะคะ สองตัวนะคะให้สองตัวที่เด่นคือ หก สาม นะคะ จับเป็นชุดคู่สามตัวนะคะเต็งโต๊ดนะคะ ได้แก่ สี่ หก สาม หก สอง สาม เก้า สี่ สอง เก้า สี่ สาม สาม เก้า หก หก เก้า สี่ สอง สาม เอ่อแล้วก็เป็นชุดสองตัวนะคะจับเป็นคู่ชุดสองตัวได้แก่ สอง สาม นะคะ สี่ สอง สี่ สาม สาม เก้า เก้า สี่ เก้า หก และ หก สอง นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของยุคทับทิมทองแรงรวยนะคะงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะค่ะต้องขอขอบคุณแนวทางนะคะทุกๆแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามสนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรักษาสุขภาพด้วยเจอกันคลิปหน้ากับไข่ดาวเล่าหวยสวัสดีค่ะ